สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom 2365 วันนี้นะคะ กุ้งอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ อยู่ที่หน่วยรับบริจาคร่างกาย ภาควิชา กายวิภาคศาสตร์นะคะ ปกติเนี่ยก็คือ กุ้งจะบริจาคเลือดเป็นประจำนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยกุ้งก็ได้ทำเรื่องบริจาคร่างกายค่ะ ให้กับหน่วยรับบริจาคร่างกาย ภาควิชากายวิภาคศาสตร์ คณะแพทย์นี่แหละค่ะ แล้วก็เนื่องจากกุ้งได้บริจาคไว้หลายปีแล้วนะคะ กุ้งก็ทำบัตรในการบริจาคร่างกายเนี่ยหาย วันนี้กุ้งก็มารับค่ะ มาขอรับบัตรบริจาคร่างกายใหม่นะคะ ก็เอาความรู้หรือขั้นตอนหากว่าใครที่ชมคลิปนี้แล้วอยากบริจาคร่างกายนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้างสำหรับคนที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยค่ะ ก็มาที่คณะแพทย์เลยนะก็ถามที่ประชาสัมพันธ์เลยค่ะว่ามีความประสงค์จะมาบริจาคร่างกายค่ะ หน่วยรับบริจาคร่างกายเนี่ยจะอยู่ชั้น 4 นะคะของคณะแพทย์ค่ะ ก็เป็น ขึ้นลิฟต์มาก็จะเจอหน่วย รับบริจาคร่างกายเลยค่ะ ถ้าหากไม่รู้นะคะก็คือถามเจ้าหน้าที่ก็ได้ค่ะ จะมีป้ายบอกว่ามาทางไหนนะคะสำหรับข้อปฏิบัติสำหรับ ญาตินะคะเมื่อผู้ อุทิศร่างกายเนี่ยถึงแก่กรรมนะคะ ก็จะ ห้ามฉีดยารักษาศพโดยเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ให้นำศพเนี่ย เข้าในโรงเย็น หรือถุงน้ำแข็งห่อหุ้มร่างกาย แล้วญาติหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ให้โทรศัพท์มาแจ้งที่ภาควิชากายวิภาคศาสตร์ คณะแพทย์แห่งนี้นะคะ เบอร์โทรเนี่ยเดี๋ยวแปะไว้ให้ในคลิปนะคะสำหรับ วันเสาร์และวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีเบอร์โทรอีกต่างหากค่ะ กุ้งก็แปะไว้ให้ในคลิปนี้อีกเช่นกันนะคะ แล้วก็ หากผู้อุทิศร่างกายหรือญาติเนี่ยต้องการจะยกเลิกการอุทิศร่างกาย ก็ให้นำ หนังสือเนี่ยทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ แจ้งไปยังภาควิชาเพื่อแก้ไขข้อมูลแล้วก็ยกเลิกหนังสืออุทิศร่างกาย แล้วก็เมื่อทำการศึกษาจน เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยภาควิชากายวิภาคศาสตร์เนี่ยจะทำหนังสือแจ้งให้ญาติทราบและเชิญไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่ ซึ่งคณาจารย์และนักศึกษาในศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยจะร่วมกันประกอบพิธีนะคะ โดยที่ทางญาติเนี่ยไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายใดๆในพิธีนี้นะคะ ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นทางคณะแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยก็จะมีการจัดงานศพสำหรับครูใหญ่เนี่ยทุกปีนะคะ ภาควิชาขอสงวนสิทธิ์นะคะในการปฏิเสธการรับศพดังนี้ค่ะ 1 ก็คือเป็นศพที่เสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติเช่นศพเกี่ยวกับคดีหรืออุบัติเหตุ ยกเว้นทางญาติไม่ติดใจหรือคดีถึงที่สุดแล้วทางภาควิชารับนะคะแล้วก็ระยะเวลาในการรับบริจาคร่างกายเนี่ย น้อยกว่า3เดือนก็คือถ้าสมมติว่ามาบริจาคร่างกายเมื่อวานนี้นะคะแล้วปรากฏว่า ยังไม่เกิน3เดือนปรากฏว่าเสียชีวิตก่อนเนี่ยก็ทางภาควิชาเนี่ย ก็จะไม่รับนะคะ ศพที่เสียชีวิตด้วย โรคตามระเบียบปฏิบัติสำหรับผู้ที่จะอุทิศร่างกาย ก็ศพนะคะ แล้วก็ศพที่มีสภาพไม่เหมาะสมแก่การนำมาศึกษา เช่นสูงอายุศพเน่าเปื่อยอวัยวะขาดหายในการบริจาคร่างกาย ร่างกายเราจะต้องครบ32นะคะถ้าไม่ครบ32ทางภาควิชาก็ไม่รับค่ะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่และก็อาจารย์ที่รับผิดชอบด้วยนะคะแล้วก็ศพของผู้อุทิศร่างกายที่เสียชีวิตนอกเขตจังหวัดที่ระบุไว้ ตามระเบียบปฏิบัติสำหรับผู้ที่จะอุทิศร่างกายเพื่อการศึกษาเราบริจาคที่คณะแพทย์มหาลัยขอนแก่นก็ ควรจะถ้าเสียชีวิตถ้าอยู่ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็คือทางภาควิชารับนะคะแต่ถ้านอกเขตแล้วก็ จะไม่รับนะคะ แล้วก็ศพที่ ฉีดยารักษาสภาพศพมาแล้วทางภาควิชาก็ไม่รับค่ะศพที่เจ้าหน้าที่พิจารณาแล้วว่า อาจจะเกิดการติดต่อทางกระแสเลือดได้นะคะซึ่งจะมีโรคต้องห้ามที่ทางภาควิชาไม่รับนะคะหรือหากว่าเราบริจาคไปแล้วแล้วเรามาป่วยเป็นโรคที่ทางภาควิชา ต้องห้ามเนี่ยก็ต้องยกเลิกการรับบริจาคร่างกายเช่นกันค่ะ แล้วก็ศพที่ เหตุแล้วก็นอกนี้ก็ยังมีเหตุสุดวิสัยอื่นๆนะคะเช่นรถรับศพเสียไม่มีพนักงานขับรถ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของอาจารย์ผู้รับผิดชอบ ภาควิชาเนี่ยจะขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขการรับศพโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าค่ะก็คือการอุทิศร่างกายเนี่ยก็จะมีเงื่อนไข หลายประการอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะบริจาคได้นะคะถ้า เจ็บป่วยหรือมีโรคต้องห้ามก็ไม่ได้ค่ะ แล้วก็ ถ้าทำไม่ถูกขั้นตอนไปฉีดยา ศพก่อนที่จะนำร่างมาให้ภาควิชาภาควิชาก็ไม่รับเหมือนกันนะคะก็เพื่อนๆที่สนใจจะบริจาคร่างกายนะคะก็เป็นกุศลหนึ่งที่เราจะทำได้ก็ลองศึกษาข้อมูลดูเดี๋ยวกุ้งแปะข้อมูลแปะคลิปไว้ แปะข้อมูลไว้ให้ในคลิปนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะขอบคุณที่มารับชมนะคะ